สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ก็ทักทายกันเช้าๆเนาะ <coughs> โอ้เช้าวันนี้นะครับพี่น้อง ใคร นะครับบังอาจมา เอาภูเขาบ้านผมไปนะครับ ไม่เห็นภูเขาเลย นะฮะ โอ้ นู่น เนาะ โอ้หมอกลงเยอะครับวันนี้ นะอากาศก็ น่าน่าจะร้อนนะครับ เอฟ ซี ในวันนี้เนาะ นะ <coughs> เฮ้ยแม่ พ่อดูดูแล้วนี่ มันเหมือนมันมันเฉาเนาะหญ้า นะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะทำการ พ่นยา ฆ่าหญ้าก่อนนะครับ นะ นี่ครับ ผมพ่นไปในวันนั้น มันดูมันเฉาๆยังไงนะ เอฟ ซี อ่า น่าจะได้ผลเนาะทุกท่าน เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เนาะผมก็จะเตรียมตัว นะครับ ผสม <coughs> ยาพ่นหญ้า นะใน ไร่ข้าวเนาะ ไม่ใช่นาข้าวนะฮะในไร่ข้าว นะครับ นี่วันนั้นที่ฝนตกเนาะ ก็ ถอนข้าวเนาะมาแซม ติดแล้วนะฮะ เอฟ ซี ถ้าเป็นไปได้นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะ <coughs> เราเอามานะ มาดำแบบนี้เนาะทุกท่านมันจะกอมันจะสวยกว่าเดิมนะครับ มันจะได้ผลกว่าที่เราหยอดเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะ โอ้บ้านผมได้เปรียบนะฮะ เอฟ ซี บรรยากาศสุดยอดนะสดชื่นนะครับผม นะ โอ้โห ดูครับหมอกลงไม่เห็น ภูหลวงเลยนะฮะ เอฟ ซี นี่ด้านโน้นเนาะไม่เห็นภูเขา ด้านนี้ก็ โอ้โห นี่นะฮะเมื่อวานนี้ก็ตัดหญ้าตรงนี้จนเตียน โอ้มะม่วงผมนี่ สุดยอดเลยนะครับ ดวงปีนี้นะ เอฟ ซี นี่ ดกจริงๆนะครับ เป็นมะม่วง อ่า สามฤดูเนาะ โชคอนันต์ นะครับผม โอ้สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะเอา ต้นสตรอเบอรี่เนาะ
สตอ
<laughs> สตรอเบอรี่นะฮะอ่า มาปลูกนะฮะ ปลูกปลูกสตรอเบอรี่นะแม่เนาะ <laughs>
แม่แม่ว่าแม่น่ะสตอแม่ไม่รู้จะติดไหมแม่อยากมาปลูก
ปลูกสตอ โอ้ นี่ ชุดที่สามก็กำลังเริ่มเป็นดอกนะฮะ เอฟ ซี เนาะ
ยายมาต่อยจนบอกอู้มะม่วงอะไร เต็มขนาดนี้
<laughs> อันนี้คือชุดที่สองนะครับผม มันจะเป็นสามชุดเนาะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวนะเริ่มเริ่มเป็นดอกอีกแล้วนุ่นชุดที่สามนะครับ <coughs> โอ้ดกจริงๆนะฮะ ลูกลูกก็ใหญ่ด้วยนะครับผม <coughs> นี่ มาแตง แตงผมก็ เริ่ม นะเดี๋ยว โอ้มันว่าจะสุกแล้วนี่แม่แตงสองลูกนี่ นะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรครับ เอฟ ซี เนาะอยู่บ้านก็ประมาณนี้แหละครับผม นะ ลืมหูลืมตามานะจับคว้าโทรศัพท์มา ถ่ายคลิปนะฮะให้พี่น้องดูบรรยากาศ นะครับที่บ้านของผมเนาะทุกท่าน นะครับ
ยายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอย
นี่ บรรยากาศสุดยอดครับ พี่น้อง สดชื่นนะครับ นะ อะไรนะเขียวจังเลยบ่ <laughs> ตื่นเช้ามาเขียวจังเลยบ่ โอ้ยอะไรเนาะเขียวจังเลยนะฮะ <laughs>
ทำไมเห็นน้อยเนาะครูเนาะ
อ่า จุดจุดจุดเขียวจังเลยแปลว่าอะไรคุณครูดิสดชื่นบ่ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลงมาเนาะ นะ ก็แรงพอสมควรเนาะ แต่มันแป๊บเดียวนะฮะ นะก็อยากจะให้มัน แดดสักสามสี่วันเนาะจะได้ไป ไถไร่นะฮะ อยู่ที่บ้านห้วยเบิกเนาะ อ่า ส่วนมันของ พ่อตากับแม่ยายนะครับ ตรงที่มันเพิ่นไปปลูกมันแล้วมัน มันตายหมดเนาะก็จะ ใส่ข้าวนะครับไว้กินนะฮะ เอฟ ซี ข้าวไร่เนาะ โอ้ ตื่นเช้ามาก็ ชมข้าวไร่นะฮะมันมันสุดยอดนะนะ เอฟ ซี นะ มันสวยนะครับผม งามคักนะฮะปีนี้ นะ ตั้งแต่ ทำข้าวไร่มานะครับก็มีปีนี้แหละเนาะที่สวยนะครับผม ข้าวมันไม่หยิ่งยโสนะจองหองมากนะฮะ เอฟ ซี มัน อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับมันก้มนะ นี่ครับมันก้มแบบนี้เนาะ ถือว่าใช้ได้นะครับผม <coughs> สูดอากาศเต็มปอดนะฮะ เอฟ ซี สดชื่นเขียวจังเลย <laughs> เนาะ <coughs> วันนี้ก็ น่าจะได้ทำการนะพ่นหญ้าเนาะให้มัน เบาบางก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ปักหลักไว้นะฮะเป็นแนว นะเดี๋ยวพ่นหญ้าก่อนเนาะในวันนี้คงจะไม่ได้ ไปไหน ตามเคย นะครับอยู่บ้านเมาะแม่แม่ของเราไปนะครับ มีอะไรก็คว้าโทรศัพท์เนาะขึ้นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้ชม นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะขอบคุณทุกการสนับสนุน เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรา นะครับขอให้ทุกท่าน จง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับอยู่นี่มีแห้งอยู่แดงมีฮี นะครับ คิดถึงใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับรวยก็ขอให้รวยขึ้นยิ่งขึ้นไป นะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะทุกท่านคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ